JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
Hi everyone สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ กับ teacher จ๋าเนาะก็นะคะวันนี้เราจะนะคะ teacher จ๋าจะทบทวนเนื้อหานะคะก็คือจากหน่วยที่ 5 ของเรา ซึ่งเราเนี่ยได้เริ่มต้นที่หน่วยที่ 5 และหน่วยที่ 5 ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราก็ได้เรียนไปนะคะในเรื่องของการบอกนะคะตำแหน่งต่างๆนะคะคำว่าตำแหน่งต่างๆ คือการบอกที่ตั้งตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นการอยู่บน อยู่ล่าง อยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกข้างๆนะคะ หรือว่าทะลุผ่านเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไร ซึ่งนักเรียนนะคะก็เรียนไปพร้อมกันอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะทบทวนคำศัพท์นะคะเมื่อเราทบทวนคำศัพท์กันก่อน teacher จ๋าก็จะ นำนักเรียนนะคะขึ้นในเนื้อหาใหม่ ซึ่งเนื้อหาวันนี้ของเราจะเป็นอะไรนั้นนักเรียนจะต้องมี 1 ค่ะ หนังสือเรียนนะคะ แล้วก็ 2 แบบฝึกหัด 3 สมุดอย่าลืมนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราจะต้องใช้ งานต่างๆเนี่ยลงในสมุดด้วยเช่นกัน ดังนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนมาที่หน้า 42 ค่ะ นักเรียนดูนะคะ ในหน้า 42 เปิดควบคู่ไปด้วยนะคะ เชอจ๋าจะมาทบทวนคำศัพท์ให้กันกับเราก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปฟังวิธีการนะคะอ่านออกเสียงกันเหมือนเดิม และเราก็จะเรียนในเรื่องของเนื้อหาใหม่ จะเป็นอะไรนั้น นักเรียนคะอย่าลืมนะคะ 1 เรานะคะ teacher จ๋าเนี่ยได้ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำอ่านลงไปด้วยทุกครั้ง เพราะเมื่อไหร่เวลาที่เราเขียนคำอ่านลงไปเนี่ยจะทำให้เราสามารถนะคะที่จะอ่านได้ เวลาที่นักเรียนจะกลับมาทบทวน เวลาที่นักเรียนนะคะจะติวในการสอบ หรือว่าเวลาที่นักเรียนจะต้องนะคะตอบคำถาม teacher จ๋า มันก็ยังสามารถที่จะกลับมาดูแล้วก็มีคำอ่านให้เราด้วย นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะทบทวนทั้ง 6 คำกันค่ะ อย่าลืมออกเสียงตามไปด้วย และนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเชื่อจ๋าเนี่ยได้ให้นักเรียนนะคะ ได้ทำท่าประกอบด้วย เพื่อเป็นการนะคะ จำได้ง่ายที่สุด เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เราพูด แล้วเราไม่มีท่าต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราลืมได้ แต่ถ้าเรานะคะพูดไปด้วย ปฏิบัติไปด้วย เราก็จะรู้ทันทีเลยค่ะ ว่าอุ้ยท่านี้มันคืออะไรนั่นเองนะคะ ไม่ต้องเขินเนาะรอบแรกนักเรียนสามารถทำตาม teacher จ๋าได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ท่าใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ารอบที่ 2 เรามาทบทวนอีกครั้ง ให้นักเรียนนะคะทำตาม teacher จ๋าได้เลยเนาะ Number one, around, around รอบรอบดังนั้นรอบรอบนักเรียนนักเรียนก็ทำท่าของนักเรียนเลยนะคะ รอบรอบ teacher จ๋าก็ทำท่านี้ก็คือการรอบรอบตัวของเรานะคะ รอบรอบตัวไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ข้างๆ ข้างหลัง ซ้ายขวาแต่รอบๆก็คือการหมุนเป็นวงกลมนะคะ รอบๆตัวเรานะคะ นักเรียนลองสังเกตดูว่ารอบๆตัวเราของเราตอนนี้มีอะไรอยู่รอบตัวเราบ้าง มองไปข้างหน้ามีอะไร ซ้ายอะไร ขวาอะไรและข้างหลังอะไรนะคะ ก็คือรอบๆ around around รอบๆ Number two, through, through ทะลุ ดังนั้นข้อที่ 2 คือการทะลุนะคะ ทะลุผ่าน สมมุติว่าถ้านักเรียนมองไม่ออกนะคะ นักเรียนสมมุตินักเรียนมองให้นึกถึงอุโมงค์ อุโมงค์เราต้องมีการลอดใช่ไหมคะ เราต้องมีการเข้าไปข้างในแล้วก็ลอดอุโมงค์นั่นแหละค่ะ คือการทะลุผ่านเข้าไปข้างในแล้วก็ออกมาข้างนอกคือการทะลุผ่าน หรือไม่ก็ที่บ้านใครนะคะ อาจจะมีกำแพงกั้น แต่กำแพงของเรานั้นนะคะ อาจจะมีช่องเป็นในการที่แยกนะคะ แยกห้องอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมีรูในการส่องหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเรามองไปก็คือสามารถที่จะมองทะลุผ่านได้นะคะ หรือไม่ก็ตอนนี้กระจก teacher จ๋ามองดูที่กระจกที่บ้านตัวเอง เราสามารถที่จะมองทะลุผ่านด้านนอกได้ เพราะว่ากระจกเพราะว่าหน้าต่างของเราเนี่ยเป็นกระจก เราใช้คำว่าทะลุ Number three, over, over ที่แปลว่าข้าม การข้ามนักเรียนลองนึกดูว่าเราสามารถข้ามอะไรได้บ้าง เดินข้ามอะไรได้บ้าง สะพานค่ะ คือการข้ามสะพาน over the bridge นะคะ หรือไม่ก็เป็นการข้ามแม่น้ำคำว่าข้ามแม่น้ำหนึ่งน้ำอาจจะตื้นก็ได้ ข้ามคลองนะคะ คลองเนี่ยบางอย่างเราไม่สามารถที่จะเดินข้ามได้ แต่ถ้าแม่น้ำนะคะ หรือว่าคลองตื้นๆ เราก็สามารถที่จะใช้คำว่า over the river ก็ได้ค่ะ Number four, under, under ที่แปลว่าใต้ ดังนั้นคำว่าใต้ไม่ใช่ทิศใต้นะ แต่แปลว่าใต้ล่างนะคะ ใต้ล่าง ใต้ล่างอะไรได้บ้าง สมมุตินะคะ เวลาที่เรา เดินสะพาน สะพานเนี่ยบางครั้งถ้ามันไม่มีแม่น้ำ บางคนก็เดินข้ามสะพาน บางคนก็ลอดใต้สะพานอย่างนี้ก็ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสะพานนะคะ นักเรียนนึกถึงสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวก็ได้ สมมุตินักเรียนมีโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะเรียนของนักเรียนเนี่ยนะคะ นักเรียนก็นั่งอยู่ แต่พอนักเรียนไปดูด้านล่าง อาจจะมีอะไรคะ เจ้าแมวเหมียว หรือว่าเจ้าสุนัขเนี่ยคอยเป็นเพื่อนนักเรียนอยู่ อันนี้ก็ใช้คำว่า under ได้ค่ะ Number five into into เข้าไปใน คำว่าเข้าไปในคือการกระโดดเข้าไปหรือเข้าไปข้างใน เช่น เราเดินเข้าไปในบ้าน มีกระรอกเข้าไปในโพรง มีอะไรนะ หนูเข้าไปในรู ลักษณะแบบนี้คือการเข้าไปข้างในนั่นเองนะคะ Number six out of out of คือการออกจาก ออกจากอะไร สมมติเวลาที่เราเข้าไปในป่า เห็นไหมคะ เราเข้าไปในป่า เมื่อเราเข้าไปในป่า ถ้าเกิดการไม่หลงป่า เราจะต้องหาทางออกมาจนได้ก็คือ out of ออกจาก ทีนี้รู้คำแปลทุกอย่างแล้ว เรามาทำท่าพร้อมกันค่ะ Around around รอบรอบทำด้วยนะ Around around รอบรอบ Through through ทะลุ Over over ข้าม Under under ใต้ Into into เข้าไปใน Out of out of ออกจาก One more time together Around around รอบรอบ Through through ทะลุ Over over ข้าม Under under ใต้ Into into เข้าไปใน Out of out of ออกจาก เชื่อว่าน่าจะจำได้กันแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เมื่อเราได้ฝึกออกเสียงกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้ความหมายกันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมค่ะ ฝึกนะคะ พูดตาม CD ได้เลยเนาะ หรือไม่ก็ในขณะที่ฟังนักเรียนก็อาจจะทำท่าประกอบได้ด้วยนะคะ ตั้งใจฟังนะ อย่าลืมออกเสียงด้วยนะคะ
Page 42. Let's learn. A. Learn the words. Number 1.
Around.
Around.
Number 2.
Through.
Through.
Number 3.
Over.
Over.
Number 4.
Under.
Under.
Number 5.
Into.
Into.
Number 6.
Out of.
Out of โอเคค่ะ ฝึกตามกันอยู่ใช่ไหม โอเคเนาะ น่าจะได้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งนักเรียนจะต้องหนึ่งทบทวนทุกครั้ง เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยจำยังไม่ได้ หรือว่าจำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เราจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยนะคะจำได้หมด นั่นก็หมายถึงว่าเราเนี่ยจะต้องทบทวนบ่อยๆ เมื่อทบทวนบ่อยๆจำได้แล้ว เราก็ค่อยนะคะมาทบทวนนะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะจำได้ทุกคำนะคะ ค่ะก็ต่อไปค่ะ เราก็จะเข้าสู่นะคะ เนื้อหาใหม่ของเรา ซึ่งในเนื้อหาใหม่ของเรานี้ ก็จะต่อนะคะจากหนังสือเรียนของเราต่อจากการบอกตำแหน่งต่างๆ เมื่อสักครู่นี้ นักเรียนก็เปิดมาที่หน้านี้ได้เลยนะคะ ในหน้านี้บางคนบอกว่าโอ้มันเป็นภาพอะไรนะ เกี่ยวกับอะไรนะนะคะ Let's learn more เรามาเรียนรู้นะคะคำศัพท์เพิ่มเติมเนาะ A learn the words เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนคะ ให้นักเรียนนะคะ อันดับแรกฟังก่อนเพราะ teacher จ๋าเนี่ยก็จะมีนะคะอธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะว่าคำที่นักเรียนเห็นเนี่ยทำไมถ้านักเรียนสังเกตดีๆแล้วทำไมคำกริยานะคะตัวแรกเนี่ยตัวแรกที่ขึ้นต้นทุกข้อเลยเนี่ยทำไมถึงเติม ed เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าที่เขาเติม ed นะคะกริยาช่องที่2นะคะเราจะเอาไว้ใช้เมื่อเหตุการณ์นั้น หรือการกระทำนั้นผ่านมาแล้ว หรือเราเรียกว่าอดีตนั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็น่าจะรู้ว่าคำว่าอดีตหมายถึงสิ่งที่มันผ่านมาอาจจะไม่นานค่ะ เช่น เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้านี้ เมื่อวานนี้ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว อังคารที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำกริยาที่เราจะต้องใช้เป็น verb ช่องที่ 2 หรือเรียกง่ายๆว่ากริยาช่องที่ 2 นั่นเอง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ teacher จ๋ามีคำเพิ่มเติมอธิบายเพิ่มเติมให้กันกับนักเรียนด้วย ทีนี้เรามาดูภาพที่นักเรียนเห็นข้อที่ 1 คือการทำอะไรคะ ลองสะกดดูซิ The owl, the owl, down L O D load ดังนั้นข้อที่ 1 ค่ะ download pictures download pictures download pictures ดังนั้นนะคะ ตรงตัวเลยดาวน์โหลดคือการดาวน์โหลดนะคะ คือการนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอเนี่ยนำมาลงใส่นะคะโทรศัพท์ในเครื่องหรือว่าเวลาที่นักเรียนเนี่ยนะคะจะเสนอ present งานเราก็ไปหานะคะ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ดาวน์โหลดเพื่อที่จะนำเสนอนั่นเองนะคะ download pictures หมายถึงการอัปโหลด การดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ Number two, practice practice คำว่า practice คือการฝึกซ้อมนะคะ practice the violin คือการซ้อมไวโอลิน นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนนะคะ สมมุติเครื่องดนตรีของเราไม่ใช่ไวโอลิน แต่เป็นกีตาร์แต่เป็นเปียโน เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงคำนามได้ Practice the violin, practice the piano, practice the guitar ได้เหมือนกันนะคะ Number three, watch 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 คำนี้นะคะ นักเรียนก็น่าจะพอทราบเนาะ เช่น watch TV, watch cartoon ดังนั้น watch คำนี้แปลว่าดู แต่สิ่งที่เขาดูเขาเจาะจงค่ะ เพราะว่าการดูทีวีเนี่ย มันก็จะเป็นแค่บอกว่าเราดูทีวี แต่เราไม่ได้บอกโปรแกรม หรือว่าเราไม่ได้บอกว่ารายการที่เราดูเนี่ย คือเราดูรายการอะไร Watch a baseball game, watch a baseball game ดังนั้นอันนี้เจาะจงเลยก็คือการดูนะคะ กีฬาเบสบอลนั่นเองค่ะ Number four, listen listen ดังนั้นคำว่า listen คือการฟัง นักเรียนคะช่วงนี้ตอนนี้นักเรียนก็ใช้คำว่า listen อยู่นะ แต่ก็คือ listening ก็คือกำลังฟังอยู่ แต่บังเอิญในข้อ 4 นี้คือ เขาฟังมาแล้วเลยใช้คำว่า listen listen to music listen to music คืออะไรคะ Listen to music หมายถึงการฟังเพลง Listen to the radio คือการฟังวิทยุ ดังนั้นการฟังวิทยุนะคะ ก็เป็นการอาจจะฟังข่าว ฟังเพลง แต่เปิดจากวิทยุนั่นเอง Number five, played played play คือการเล่น Play a board game, play a board game ดังนั้น play a board game ก็คือเป็นการเล่นเกมกระดานคำว่าเล่นเกมกระดานคืออะไร เกมที่จะต้องใช้กระดานในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นนะคะ A match Crossword หรือ puzzle puzzle ก็คือเป็นเกมตัวต่อ หรือที่นักเรียนรู้จักคือเกมเศรษฐีที่นักเรียนเล่นกันนั่นแหละค่ะ Number six, visit my grandparents. Visit แปลว่าการไปเยี่ยม การไปเยือน การไปหานะคะ My แปลว่าของฉัน ดังนั้นถ้านักเรียนจะบอกว่านักเรียนไปเยี่ยมปู่ย่าตายาย สามารถใช้ my ได้ แต่ถ้านักเรียนเห็นรูปที่ไม่ใช่เรา แต่เป็นเขาผู้ชายเราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะเป็น ดูนะ เดี๋ยวเชื่อจ๋าจะเพิ่มเติมให้ ถ้าสมมุตินะคะ เราเห็นรูป แล้วเราไม่ได้พูดเอง แต่เป็นการบอกว่าเขาผู้ชายไปเยี่ยมปู่ย่าของเขา เราก็เปลี่ยนจาก my เป็น visit his grandparents แต่ถ้าเขานะคะเราไปเจอคำถาม แต่เป็นภาพของผู้หญิง ซึ่งเขาเนี่ยไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของเขานะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น visit her grandparents เราสามารถเปลี่ยนการแสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นเรานะคะ visit my grandparents คำว่า grandparents แปลว่า ปู่ ย่า ตา ยาย ได้ทั้งสี่ท่านเลยนะคะสี่ความหมายเลยนะ ปู่ ย่า ตา ยายค่ะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าเขาผู้ชาย ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของเขา ประธานเราก็เปลี่ยนไปเป็น he He visit his grandparents เขาได้ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของเขา ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะหล่อน หรือเธอ She visit her grandparents ก็คือหล่อนเขาผู้หญิงหรือเธอ ได้ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของเธอนั่นเองค่ะ อีกรอบนะคะ เชื่อจะให้นักเรียนได้ฝึกซ้อมอีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะไปฟัง CD ในการอ่านออกเสียงเนาะ Number one, download pictures. Download pictures การโหลดรูปภาพ Two, practice the violin. Practice the violin การซ้อมไวโอลิน Three, watch a baseball game. Watch a baseball game คือการดูเบสบอล Four, listen to music. Listen to music ฟังเพลง Five, play a board game. Play a board game คือการเล่นเกมกระดาน Six, visit my grandparents. Visit my grandparents คือการไปเยี่ยมนะคะ ปู่ย่าตายายค่ะ ทีนี้นะคะ teacher จ๋าได้บอกไว้ เราจะไปฟังการออกเสียงของ 6 คำนี้ อย่าลืมนะคะ นักเรียนสามารถเขียนคำอ่านลงไปนะคะคำไหนที่อ่านไม่ได้เขียนลงไป หรืออาจจะเขียนทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะ 1 เวลาที่เรานะคะ ตอบคำถามเราจะได้พูดได้ 2 เวลาที่เราทบทวน เวลาเราที่เราจะสอบ เราจะได้อ่านคำทั้งหมดได้พร้อมกับแปลได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรานะคะไปฟังซีดีกันดีกว่าค่ะว่านักเรียนสามารถนะคะอ่านออกเสียงตามได้เลยนะคะ ไปฟังกันค่ะ
Let's learn more. A. Learn the words. Number 1.
Downloaded pictures.
Number 2.
Practiced the violin.
Number 3.
Watched a baseball game.
Number 4.
Listened to music.
Number 5.
Played a board game.
Number 6.
Visited my grandparents.
เป็นไงกันบ้างคะ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการอ่านออกเสียงแล้วก็ความหมายนะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนคะดูในส่วนของ part B ค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูในส่วน B ในส่วน B นะคะเขาบอกว่า ask and answer คำว่า ask คือการถาม answer แปลว่าการตอบ ดังนั้นการถามและการตอบค่ะ ในประโยคนี้นะคะ เขาเป็นการถามเกี่ยวกับว่า what did you do on Sunday เห็นไหมคะ did เป็นกริยาชนิด2ของ do นั่นก็หมายถึงว่าเนี่ยเขาเนี่ยนะคะเป็นการให้เรียนดูประโยคเลยว่าเขาเจาะจงที่จะถามสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วหรือว่าเรียกเป็นอดีตก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอทำอะไรนะคะแอนดี้ก็ตอบสกอตค่ะ I watch a baseball game. I watch a baseball game คืออ๋อฉันก็ดูกีฬาเบสบอลน่ะนะคะก็จะเป็นการถามเนาะทีนี้เราไปดูตัวอย่างการถามและการตอบนะคะอย่าลืมนะคะฝึกถามฝึกตอบไปด้วยค่ะ
B. Ask and answer.
What did you do on Sunday? I watched a baseball game.
Number 1.
What did you do on Sunday? I watched a baseball game.
Number 2.
What did you do on Sunday? I visited my grandparents.
Number 3.
What did you do on Sunday? I listened to music.
Number 4.
What did you do on Sunday? I downloaded pictures.
Page 44. Drum track.
ค่ะก็รู้กันแล้วนะคะว่าวิธีการถามและการตอบคืออะไรนะคะ ดังนั้นค่ะการบ้าน teacher จ๋านะคะ ให้นักเรียนนะคะไปจำนะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการดาวน์โหลด picture ต่างๆนะคะ จากนั้นแล้วก็ฝึกตอบเอาไว้เจอกันนะคะในคาบหน้าซึ่งคาบหน้าเนี่ย teacher จ๋าจะให้นักเรียนนะคะ ได้ลองฝึกตอบ teacher จ๋าและก็นะคะจะให้ทำในแบบฝึกหัดเนาะเอาไว้เจอกันในคาบต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ